สาม วิธีเปรียบเทียบหุ้นกับคู่แข่ง ตามเทคนิคเทียบชาวบ้านที่จะช่วยทำให้คุณเลือกหุ้นที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรม และสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่า วิธีแรก เปรียบเทียบ P E หรือราคาต่อกำไร เปิดแอป Settrade ดูในส่วนข้อมูลสำคัญ ถ้าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจบ่งชี้ว่าราคาถูก เหมือนซื้อสินค้ายี่ห้อดังในราคาถูกกว่าร้านอื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มกว่าแน่นอนใช่ไหมครับ วิธีที่สอง เทียบอัตราเงินปันผล ดูในแอปเดียวกัน ถ้าให้เงินปันผลสูงกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่ม สะท้อนผลตอบแทนที่ดี เหมือนเลือกฝากเงินกับธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่า ย่อมได้ผลตอบแทนดีกว่า วิธีสุดท้าย ดูอัตรากำไรขั้นต้น เข้าเว็บ set dot or dot th ดูในงบการเงิน ถ้าสูงกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่ม แปลว่าทำกำไรเก่งกว่าคู่แข่ง เหมือนร้านอาหารที่ขายในราคาเท่ากัน แต่มีกำไรมากกว่า แสดงว่าบริหารต้นทุนเก่ง แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ นี่เป็นเพียงการเปรียบเทียบเบื้องต้น ลองคิดดู ถ้าคุณเจอหุ้นที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยทุกด้าน แต่ธุรกิจกำลังถดถอย คุณจะลงทุนไหม แชร์มุมมองในคอมเมนต์ อยากรู้ว่าคุณวิเคราะห์ยังไง จำไว้ดีกว่าชาวบ้านไม่พอ ต้องมีศักยภาพการเติบโตในอนาคตด้วย หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ